สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ วันดีนะครับ วันนี้ ที่บ้านสวนทิพยธรรมนะครับ ก็จะ ทำการปลูก องุ่นพันธุ์ Black opal นะครับ หก ต้นนะครับ วันนี้ โดยฝีมือเกษตรกรนะครับ เกษตรกรนะครับ คนรุ่น รุ่นใกล้เกษียณนะครับ นี่คือพันธุ์ Black opal นะครับ เขาจะพัน ติดตามาด้วย พลาสติกสีม่วงนะครับ เราก็เอามาซื้อมามาชำไว้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ ต้นถือว่าสมบูรณ์นะครับ สำหรับดินเราก็เตรียมไว้นานแล้วนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับรดน้ำไว้ ดินแปลงนี้จะเตรียมไว้คือ ยกแปลงขึ้นสูงประมาณหนึ่งฟุตนะครับ เพื่อระบายน้ำให้ดีนะครับองุ่นจะไม่ชอบความ ความชื้นแฉะนะครับ แต่จะชอบ ความชุ่มฉ่ำความชุ่มอยู่เสมอนะครับ เราปลูกมาแล้วประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แปลงนี้เราปลูกทั้งหมด ยี่สิบหก ต้นนะครับ เจ็ดคูณ สามสิบเก้า เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ โดยเกษตรกรต้นแบบนะครับ ที่บ้านสวนทิพยธรรมนะครับ สิบสาม หมู่ สิบสาม ตำบลอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้ Black opal นะครับ จะปลูก หก ต้นแรกของทางเข้านะครับ นะครับ สำหรับดินที่เตรียมไว้นี่ก็คือ มี ในพื้นที่ สี่คูณสี่นะครับ ห้องหนึ่งนะครับ เสาสีต้นนะครับ เราจะใช้ขี้วัวประมาณ สาม กระสอบ แล้วก็ ปูนขาวนะครับโรย กระจายนะครับ ให้เต็มพื้นที่แล้วก็ไถพรวนไว้ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ แล้วเราก็รดน้ำ ระยะห่าง ระหว่างต้นนะครับ เราทำไว้ก็ประมาณ สาม เมตรนะครับ สาม เมตร สาม เมตรนะครับ ยาวไปโน่นนะครับ ระบบน้ำจะเป็นอัตโนมัตินะครับ รดน้ำผ่านแอปพลิเคชัน iFarm นะครับ นี่ก็เตรียมปลูกนะครับ นี้ปลูกแล้วนะครับ เราจะปลูกเป็นสายพันธุ์ที่หลากหลายนะครับ เป็น เป็นช่วงเป็นช่วงมานะครับ นะครับ นี่ก็ปลูกแล้วนะครับ โดย นะครับ ปลูกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ มานิเคียวนะครับ มานิเคียวนะครับ แทงยอดสวยงามนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็น background คร่าวๆนะครับ ของบ้านสวนที่จะทำนะครับ ถ้าแปลงนี้ได้ผลก็จะมีโครงการสองเกิดขึ้นนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น Lily of the Valley นะครับ ชื่อ สวย นะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมโสธรสัญจันทร์รายงานครับ